เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของแมลงโปรตีน BSF นะครับซึ่งทางสำนักงาน พัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนะครับจะทำการผลักดันเพื่อให้เป็นธุรกิจใน ธุรกิจรูปแบบใหม่นะครับพูดคุยกับคุณวิชาญอิงศรีสว่างผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนในช่วงทำมาหากินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบแก้วน้ำจากธนาคารออมสินเป็นแก้วน้ำชุดโซเชียลแบงค์นะครับเพียง1รางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบกลับมา ทาง Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะสุ่มเพื่อคัดเลือกผู้โชคดีแล้วก็จะมอบของขวัญพิเศษให้นะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวน ออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ซึ่งจะมีให้เลือกอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแบบ4เดือนแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนั้นจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.53 ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนก็จะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.82 ต่อปีซึ่งการเปิดบัญชีนั้นสามารถเปิดขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ฝากเพิ่มได้ ครั้งละ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทโดยหมดเขตรับฝากวันที่30มิถุนายนนี้นะครับตัวนี้ครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนนั้นจะได้รับดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 1.53 ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.82 ต่อปีซึ่งการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับโดยฝากเพิ่มได้ครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท หมดเขตรับฝากวันที่30มิถุนายนนี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ส่วนคำถามนะครับ ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนเนี่ยจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.53 ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.82 ต่อปีนะครับคำถามคือว่าถ้าจะเปิดบัญชีเนี่ยต้อง เปิดบัญชีขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่นะครับจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการแล้วก็ส่งคำตอบใน Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับ ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเป็นอัตราดอกเบี้ย MRR นะครับโดยประกาศปรับลดลงมาร้อยละ 0.25 ด้วยกัน ซึ่งเป็นการปรับลงครั้งที่2แล้วนะครับของปีนี้ทำให้ตลอดทั้งปีเนี่ยจนถึงเดือนนี้นะครับธนาคารออมสินได้ปรับอัตราดอกเบี้ย MRR ลงมา ร้อยละ 0.40 แล้วนะครับโดยหลังจากที่มีการปรับแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับร้อยละ 6.595 นะครับซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยทุกกลุ่มโดยอัตราดอกเบี้ยนี้จะมีผลเป็นระยะเวลานาน 6 เดือนด้วยกันนะครับ นายรักบรกิจโภคาทรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank เปิดเผยว่าในปี 2567 นี้นะครับ Exim Bank ได้เดินหน้ามาตรการ Go to Extra Mile ชูบทบาท Green Development Bank สร้าง Green Innovation เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยทุกขนาด สำหรับธุรกิจทุกขนาดนะครับ ใน Green Export Supply Chain ให้ได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษโดยอ้างอิงกับผู้ประกอบการรายใหญ่เพื่อพัฒนาสินค้ารักโลกนะครับซึ่งคำว่ารักนี่จะเป็นสรศรีกลันนะครับรักโลก เป็นสินค้าของไทยเราที่จะออกสู่ตลาดโลกนะครับด้วยการเร่งเครื่องภาคส่งออกของไทยให้มีการขยายตัวครั้งแรกในรอบ2ปีนะครับเป็นการสร้าง สังคมคาร์บอนต่ำแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโลก พร้อมกับขานรับนโยบายของรัฐบาลในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย Prime Rate เทียบเท่ากับ MRR รวมแล้ว ร้อยละ 0.40 นับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมานะครับซึ่ง ตอนนี้เหลือร้อยละ 6.35 ต่อปีซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อลูกค้ารายย่อยชั้นดีที่ต่ำที่สุดในระบบธนาคารนะครับช่วยลดภาระ ให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม SME และก็ยังเป็นการพัฒนา Green Innovation อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนตั้งแต่ระดับชุมชนประเทศชาติและก็โลกโดยรวม โดย Exim Bank ได้สนับสนุนสินเชื่อให้กับ Green Export Supply Chain ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ร้อยละ 3.85 ต่อปีนะครับโดยจะมอบให้กับซัพพลายเออร์และก็ผู้ซื้อปลายทางของผู้ประกอบการ ตลอดจน Supply Chain ที่เกี่ยวเนื่องกับการส่งออกช่วยให้ผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางและก็รายใหญ่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วยต้นทุนที่ต่ำได้นะครับโดยจะอ้างอิงอัตราดอกเบี้ยที่ผู้ประกอบการรายใหญ่ได้รับด้วยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายวิทยาพันธ์มงคลรองผู้ว่าการรักษาการแทนผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ฝ่ายปฏิบัติการพร้อมด้วยนายกิติกรต้นเปารองผู้ว่าการรฟม.ฝ่ายวิศวกรรมและก่อสร้างในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับดูแลติดตามการตรวจสอบมาตรการความปลอดภัยในการก่อสร้างโครงการระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนได้ลงพื้นที่ตรวจสอบมาตรการความปลอดภัยการจัดการจราจรและมาตรการลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ของโครงการรถไฟฟ้าโดยได้มีการลงตรวจสอบการดำเนินงานในพื้นที่ก่อสร้างสถานี MT01 หรือว่าเมืองทองธานีของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงจากสถานีศรีรัตน์ถึงเมืองทองธานีเพื่อติดตามการแก้ไขกรณีเกิดเหตุปูนเหลวร่วงใส่รถยนต์ของผู้สัญจรทางถนน ซึ่งผู้ที่ได้รับสัมปทานได้ถอดบทเรียนแล้วก็จัดทำมาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยได้เดินทางต่อไปตรวจสอบพื้นที่ก่อสร้างโครงการทางวิ่งยกระดับช่วงสถานี ราชบูรณะถึงสถานีพระประแดงบริเวณถนนวงแหวนกาญจนาวงแหวนอุตสาหกรรมของโครงการ ไฟฟ้ารถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงจากเตาปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษก โดยเน้นการตรวจสอบการทำงานบนที่สูงนะครับการติดตั้งแผ่นรองขาเครนราวกันตก บันไดขึ้นลงที่มีราวจับมั่นคง การยึดติดโครงสร้างนั่งร้านรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆให้มีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยทั้งต่อผู้ปฏิบัติงานและผู้ใช้เส้นทางและได้กำชับเพิ่มเติม และยังได้กำชับเรื่องการจัดการจราจรของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายโดยขอให้ผู้รับสัมปทานในคำนึงถึงทัศนวิสัยของผู้ใช้รถใช้ถนนที่มีความแตกต่างกันในช่วงเวลากลางวันและก็กลางคืนด้วยการปิดช่องทางแล้วก็การเบี่ยงช่องทางการจราจรในช่วงเวลากลางคืนควรจะมีการเพิ่มสัญญาณไฟและก็แสงสว่างให้เพียงพอต่อการสังเกตเห็นได้ในระยะทางที่เหมาะสม นอกจากนี้ครับยังได้มีการซักถามถึงระบบการอนุญาตให้ทำงานรายการ ตรวจสอบประจำวันตลอดจนลำดับการรายงานกรณีเกิดอุบัติเหตุที่ใช้ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเพื่อให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้าใจตรงกันแล้วก็สามารถบูรณาการการทำงานร่วมกันได้อย่างดีต่อไปนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงทำหากินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของแมลงโปรตีน BSF นะครับจะผลักดันให้กลายเป็นธุรกิจที่น่าสนใจได้อย่างไรพูดคุยกับคุณวิชาญอินทรีย์สว่างผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวิชาญครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขอความรู้หน่อยแมลงโปรตีน BSF นี่คืออะไรครับ
คือ เอาพูดง่ายๆก็คือ ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนคล้ายๆกับแมลงวันชนิดหนึ่งเป็นหนอนแมลงวันชนิดหนึ่ง
เหรอฮะเป็นหนอนเหรอฮะ
หนอนแมลงใช่คือ
ผมนึกถึงหนอนรถด่วนนะเนี่ย
อันนี้หนอนแมลงวันเลย
หนอนแมงวันเลยเหรอฮะอ๋อ
ใช่ครับเหมือนกันเลยเพราะเป็นแมลงวันชนิดหนึ่ง
ครับ
แมลงวันตระกูลหนึ่งแต่ว่าลำตัวเขาจะลายๆหน่อย
ลายๆหน่อย
แล้วก็หน้าคล้ายๆเสือเขาเลยเรียกว่า Black Soldier Fly
อ๋อเป็นชื่อเขานะฮะอ๋อครับแล้ว
ใช่ ก็เป็น BSF นี่นะครับ
ครับแล้วทำไมเราถึงหยิบเอาตัวนี้ขึ้นมาล่ะครับเพราะอะไรฮะคุณพิยาน
คืออย่างนี้ ลักษณะคือการขาดโปรตีน supply ของโลกเนี่ยหรือการผลิตโปรตีน supply ของโลกเนี่ย มันจะมีต้นทุนสูงเนาะ
ครับ
สมมติว่าเราเลี้ยงวัวตัวหนึ่งเนี่ยกว่าเราจะได้โปรตีนจากวัวเนี่ย หนึ่งเราต้องปลูกหญ้า
ใช่
สองเราต้องเลี้ยงวัวเล็กๆกว่ามันจะอายุโตขึ้นเนี่ย ก็มีทั้งการสร้าง มลภาวะคาร์บอน
ฮะ
ส่วนที่จะได้จากวัวก็คือโปรตีนกับพวก วัวที่เอาไปทำปุ๋ยพวกเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นสองอย่าง
ครับ
พื้นที่ที่ปลูกหญ้าเราก็ต้องเสียเยอะเนาะ
อืม
ต้องเลี้ยงต้องกี่ไร่กี่ไร่เนี่ยกว่าจะได้วัวกว่าจะพอจะเลี้ยงวัวให้โตได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง อันเนี้ยมันก็คือส่วนหนึ่งที่ว่า ถ้าอย่างนั้นมันมีโปรตีนอื่นที่มันจะดีกว่าเท่าเทียมกัน แล้วก็มันราคาค่าใช้จ่ายหรือว่าการทำลายสภาวะความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมจะดีกว่ามีไหมนี่ครับ
ครับ
ก็เลยเป็นทางเลือกว่า ก็มีการศึกษามา
อืม
ว่าใช้แมลงพอจะไหวไหมอีกประการหนึ่งก็คือ ที่สำคัญก็คืออาหารสัตว์เดี๋ยวนี้มันก็ต้องผสมโปรตีนเนาะไม่ว่าการจะเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่พวกนี้ครับ
ฮะ
มันก็จะต้องมีส่วนผสมของโปรตีนแต่นี้ จริงๆเนี่ยโปรตีนจากบ้านเราที่เอาไปทำอาหารสัตว์เนี่ยมันโปรตีนจาก สัตว์น้ำที่เราจับมาเป็นปลาเป็ด
ปลาเป็ดอืม
เอาปลาเป็ดเนี่ยไปเข้าโรงงานทำอาหารสัตว์
ครับ
โปรตีนเพิ่มในอาหารสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
อ๋อ
มันมาจากอวนลากไง
ฮะฮะฮะ
ลากเขาก็จะได้เศษปลาที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์
คนไม่กินเนี่ยเอาง่าย
เขาก็ขายเข้าโรงงาน บางทีก็กินไม่ไหวเหมือนกันมันค่อนข้างจะขึ้นมาจากทะเลมันค่อนข้างจะ คุณภาพไม่ดีอ่ะว่างั้นเถอะ
ๆฮะมันไม่เหมาะกับการกินอะนะเอาง่ายๆครับ
ใช่ ก็เอาไปทำเป็นอาหารสัตว์พวกนี้ก็เป็นเรื่องของการทำลาย
ครับ
สภาวะทรัพยากร ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าทางเลือกน่าจะออกมาทางแมลงไหมก็เลยมีการทดลองวิจัยกันเมื่อเริ่มแรกครับ
อืม ครับ
ทีนี้ตอนขั้นตอนการ ทดลองวิจัยก็ดูแมลงหลายๆอย่างปรากฏว่าไอ้เจ้าแมลง BSF เนี่ย เขาวงจรชีวิตเขาประมาณ40วัน
ครับ
45วันเฉลี่ยประมาณ45วันแต่ที่สำคัญคือเขาสามารถจะย่อยสลาย พวกซาก อินทรีย์วัตถุเศษเหลือขยะที่เป็นขยะอินทรีย์พวกนี้นะ สามารถจะย่อยสลายได้ใช้เวลาย่อยประมาณ10วันเอง
อืม
ในกระบวนการที่เกิดหนอนตัวนี้ขึ้นเนี่ย หนึ่งเนี่ยเขาก็กินเขาก็ย่อยสลาย ซากพืชซากสัตว์ ให้เป็น ปุ๋ยโปรตีน
ครับ
ส่วนที่เขาขับถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ย ที่มีคุณภาพสูงเหมือนกัน
โอ้
พอตัวโตตัวเขาโตเองเนี่ย ในตัวเขามีโปรตีนไงเพราะเขาย่อยสลายเสร็จทีนี้
ใช่ใช่ใช่
ก็ลองทดลองดูว่าโปรตีนเนี่ยมันมีคุณภาพมีอะไรเยอะไหม ในการทดลองวิจัยก็ ปรากฏว่าโปรตีนก็อยู่ในระดับที่สูง
อืม
พอที่จะไปแปลงเป็นอาหารสัตว์หรือว่าอาจจะผสมเข้าไปในโปรตีน ผง อันนี้ก็เลยมีแนวคิดว่าเฮ้ยมันมาแทนโปรตีนที่เราจะต้องเลี้ยงสัตว์จริงๆหรือว่าพืชจริงๆได้บ้างหรือไม่
ครับ
และในแต่ละปีเนี่ย เราก็จะมีพวก ซาก อินทรีย์วัตถุหรือว่าซากขยะอินทรีย์ที่เหลือทิ้งเนี่ย ปีหนึ่งประมาณ18ล้านตัน
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยถ้าปล่อยให้ย่อยสลาย เป็นปุ๋ยอย่างเดียว โดยที่สามารถทำเป็นโปรตีน รูปแบบอื่นมาได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วเราก็
ครับ
จะมีการใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายเหมือนกันอันนี้ก็เป็นแนวคิดว่าทำไมเราถึงเอา เลือกเอาชนิดนี้มาใช้
อืมเดี๋ยวนะครับผมสอบถามนิดนึงเพราะว่าจริงๆเท่าที่ พอจะมีความรู้อยู่บ้างเนี่ยแมลงในประเทศไทยเรามีตั้งเยอะแยะไปหมดเลยที่ให้โปรตีนได้เราได้ survey พวกนี้ก่อนไหมฮะหรือว่าจับจองไอ้ตัวนี้เลย
มี survey ก่อนครับมี survey
เลยฮะแล้วเป็นยังไงบ้างทำไมไม่เหมาะครับเพราะอะไรครับ
ครับ อันนี้มันย่อยสลายขยะอินทรีย์ไง เราใช้ขยะไง
อ๋อใช้ขยะมาเลี้ยงมันเพื่อให้มันโตขึ้นมาอ๋อ
ใช้เศษพืชเศษสัตว์ ใช่แต่พืชเศษสัตว์สมมติเอาง่ายๆนะ
ครับครับ
ลองหลับตาเห็นภาพเวลาเราไปกินขนุนน่ะ
ครับครับ
เขาก็จะปอกขนุนเป็นยวงเป็นยวงให้เราละ
ใช่ใช่
ไอ้สังขนุนเปลือกขนุนเนี่ยเอาไปไหนอ่ะ
ทิ้งเนี่ยฮะ
แต่นี่ก็เอามาเลี้ยงพวกนี้ไง
อ๋อ
เศษมะละกอที่เหลือจาก ตลาดที่เขาเอาไปทำเตรียมเป็นผลไม้ขายตามโรงเรียน
ฮะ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 
พวกนี้เอามาทำเป็นนี่ได้หมดหรือแม้อาหารการกินตามโรงเรียนที่เด็กนักเรียนกินเหลือพวกนี้
ได้หมดเลย อืม ครับ
นี่แหละคือจุดที่แตกต่างจากแมลงชนิดอื่น
เพราะมันเป็นแมงวัน
ใช่
อืม
ในขณะที่เลี้ยงจิ้งหรีดก็ต้องให้อาหารอีกแบบนึง
อ่าใช่
อย่างเงี้ยคือความน่าสนใจของเขาเนี่ย
ผมใช้คำว่าเป็นเครื่องกรอง
นะ
อะไรเครื่องแปรสภาพขยะให้เป็นโปรตีนได้ไหม
ได้ครับได้
<laughs> โดยน่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนะหน้าที่เขาเนี่ยอืม ครับแล้วอย่างนี้เราจะเดินหน้ายังไงต่อครับ
คืออย่างนี้ครับ แต่ หนึ่งเนี่ยนะผมว่าความจำเป็นของเราหนึ่งคือต้องล้างภาพลักษณ์ที่มันเป็นหนอนก่อน
อ๋อ
หนอนเนี่ยคนก็อยาก
ขยะแขยงอืม
ว่า ส่วนหนึ่งก็คือก็อาจจะต้องไปแปรรูปเป็นโปรตีนผง
โปรตีนผงอืม
สำหรับไปผสมในอาหารต่างๆนะครับอันที่สองเนี่ยที่มันน่าสนใจก็คือจะใช้มันในรูปแบบการทดแทนอาหารสัตว์ได้ไหม
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นคุณเลี้ยงปลาตัวนี้อาหารปลาก็ราคาถุง500-600 บาทแล้วนะ20 โลเนี่ย
ครับ
ไอ้แมลงพวกนี้มันให้โปรตีนมากกว่า อาหารถุงนะแต่สิ่งที่ไม่มีก็คือพวกวิตามินเสริมพวกนี้เพราะอาหารถุงก็จะสะสมวิตามินเสริม
อืม เราก็ต้องไปใส่เข้าไป
ไปใช่ไหมครับแต่ว่าเราสามารถจะเอาเขาเป็นๆเนี่ยเลี้ยงปลาได้เลย
ครับ
เขาพอเลี้ยงได้ขนาดที่อ้วนๆท้วนสบายๆวันสัก35
โยนลงบ่อปลาไป
วัน 40 วันก็โยนลงบ่อปลาได้เลย
ฮะ อืม
อันเนี้ยหนึ่งนะสองไก่ก็เหมือนกันไก่ก็กินแมลงนั่น
ไกลฮะ อ๋อใช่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 
หรือแม้กระทั่งการเลี้ยงกบหรือแม้กระทั่งการเลี้ยงกบเนี่ย
ครับ
พวกนี้มันก็เป็นอาหารไปทดแทนการ ซื้ออาหาร เอามาเลี้ยง ก็จะเป็นการประหยัดรายจ่ายได้พอสมควรและขยะพวกนี้มันอยู่ในครัวทุกที่อยู่แล้ว
อันนี้คือยังไม่แปรสภาพนะหรือว่าแปรสภาพแล้ว
ไม่ต้องแปลเขาก็สดๆนี่แหละ
สดๆได้เลยพวกนี้กินได้หมดไม่ใช่อะไรครับผมกำลังหลับตานึกภาพว่าเอ๊ะถ้าเกิดแปรสภาพได้เนี่ยแล้วกลายเป็นอาหารหมาขึ้นมาเนี่ย
ตัวหนอนให้ได้เลยใช่ อันนี้คือขั้นตอนต่อไปไง
เอาเหรอ
จะพูดอยู่เหมือนกัน คือถ้าเป็นผงแล้วเนี่ย มันก็จะต้องไปผสมอยู่ในอาหารอื่น
ใช่
เพื่อให้โปรตีนมันดีขึ้น
ครับ
อันนี้คือขั้นตอนงานวิจัยที่จะเกิดขึ้นต่อไปว่าแปรรูปเป็น อย่างอื่นได้ไหม
อืม
คือเป็นผงเนี่ยเคยมีการพูดคุยกันว่าสมมติว่าเรา ผัดกระหล่ำปีใส่หมูเงี้ยนะ
ฮะ
แล้วเปลี่ยนจากหมูเป็นโปรตีนผงพวกนี้ใส่ลงไปมันก็จะได้รสชาติอาจจะมีโปรตีนเพิ่มอยู่ในผักด้วยเวลากินเข้าไป
หรือจะเพิ่ม กับ
อันเนี้ย
นี่โจทย์ยาก
ก็ ต้อง อันนี้ก็จะต้องคือที่ผมบอกว่าโจทย์ยากของเราตอนนี้คือทำยังไงที่จะลบภาพว่าเขาเป็นหนอน
โจทย์ยากนะ อืม ครับ
ให้คนหันมากินอันนี้คือโจทย์ยากอันที่หนึ่ง
ฮะ
แต่อันที่สองเนี่ยที่ได้ใช้ไปได้เลยเนี่ยก็คือการเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารสัตว์ทดแทน
อืม
อาหารสัตว์ที่เราจะต้องไปซื้อ อันเนี้ย ใช้ได้เลย
ครับ
เพียงแต่ว่าที่ผมบอกว่าเราต้องมีการเพิ่มวิตามินหรืออะไรเพราะในอาหารสัตว์นี่ก็จะใส่วิตามินใส่อะไรเข้าไปหลายๆอย่างนอกจากโปรตีนที่มี
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้อง ใช้ วิธีการอย่างบูรณาการ
ครับ
ให้สัตว์น้ำเติบโตได้ก็จะเป็นการประหยัดพวกอาหารไปได้เยอะนะค่าอาหารสัตว์เนี่ยรายได้เกษตรกรก็จะสูงขึ้น
ฮะฮะฮะเอ๊ะอย่างนี้เราจำเป็นจะต้องไปพูดคุยกับโรงงานที่เขาผลิตอาหารสัตว์ไหมฮะ
คืออันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของอาหารสัตว์ทางเลือกนะ
อ่าฮะ
คงไม่ต้องคุยกันนะคงไม่ต้องคุยกัน เพียงแต่เคยคุยในมิติหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าผมเลี้ยงได้เยอะๆคุณเอาไปทำไหมเขาก็โอเคอยู่แต่ว่าประเด็นคือเราจะเลี้ยงให้เยอะแบบเนี้ย
อ่า
มันก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่า
จะถึงขั้นอุตสาหกรรมได้หรือเปล่าอืม
ใช่เพราะว่าการที่เขาไปจับจากธรรมชาติมาเนี่ยเขาลากอวนในทะเลเงี้ยทีหนึ่งเขาก็ได้เป็นหมื่นหมื่นตันนะหมื่นกิโลอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
แต่เนี่ยกว่าจะเลี้ยงได้หมื่นกิโลสาหัสเหมือนกัน
นอกจากว่าจะมีใครไปเลี้ยงเป็นจริงเป็นจังทำนองนี้นะฮะ
มันก็ต้องใช้คนเลี้ยง อันนั้นนะใช่คือการเพาะเนี่ยแล้ว เทคโนโลยีการเพาะเนี่ยเข้าที่ละอยู่ตัวหมดแล้ว
ครับ
เทคโนโลยีของ การเอาไปแปรรูปเท่านั้นแหละที่เป็นประเด็นอยู่ว่าจะทำอย่างไร
อืม
อันที่สองคือการผลิตให้เป็นแมสเนี่ยให้เป็นแมสแบบเข้าสู่อุตสาหกรรมผลิตอาหารสัตว์
วันจะเป็นหมื่นโล20,000 โลอย่างเงี้ยนะฮะวันหนึ่งเป็นหมื่นโล
ใช่ใช่
โมไม่ยากนะไม่ยาก
ใช่เพราะว่าเรายังใช่เพราะว่ายังมองอยู่ว่าอาหารต้นทางเนี่ยคือพวกขยะอินทรีย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้นไปในเรื่องของพวกนี้ดีตอนนี้ก็ขยายไปเยอะแล้วครับ โดยทางสำนักงานเนี่ยก็ร่วมกับ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ หลาย ๆ แห่งนะครับรวมถึงสำนักงานเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพเนี่ยเบโดนะครับ
ครับ อืม
เราก็ร่วมกันเพื่อจะผลักดันให้อันเนี้ยไปเป็นเหมือนโปรตีนทางเลือกให้ชุมชน
ฮะ
เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงสัตว์ก็ตาม
อืม
หรือว่าการกำจัดขยะของเสียเพื่อความยั่งยืน หรือว่าดูแลรักษาระบบนิเวศ อันนี้เราก็ผลักดันไป มีผู้อบรมผ่านอบรมพวกนี้ไป500กว่าราย
ครับ
ทั้งที่เป็นเกษตรกรเอง แล้วก็เป็นนักเรียนในโรงเรียนเอง เป็นครูบาอาจารย์เอง
อ๋อ
ก็กำลังขยายตอนนี้กำลังขยายจะขยายให้ออกไปมากยิ่งขึ้น จุดสำคัญก็คือถ้ามันเข้าสู่กระบวนการที่จะเป็นอุตสาหกรรมหรือว่าเป็น SME เล็ก ๆ เนี่ย มันจะต้องมีจุดรวบรวมไงเพราะพวกนี้มันจะเลี้ยงในชุมชนก็จะกระจัดกระจายกระจัดกระจาย
ครับ
ก็จะต้องมีจุดรวบรวม จุดทำยังไง ผมกำลังมองไปถึงขนาดที่ เราเคยเห็นเวลาเลี้ยงปลาสวยงามครับ
ฮะฮะฮะ
ไอ้พวก หมอปลาหมอสีที่หัวโตๆอ่ะ
อ่า
พวกซิ่วหัวโตๆเวลาเขาเลี้ยงเขาจะเอาหนอนแดงที่แช่แข็งนะ
อืม
แช่แข็งเป็นก้อนแล้วโยนลงไปในตู้ปลามันก็กินเลยกินเลย อันนี้ผมก็มองว่าถ้าเราสามารถจะวิจัยให้ได้ถึง
อืม
ส่วนผสมที่เหมาะ กับ ไปเพิ่มเติมจากตัวโปรตีนจาก ตัว Black Soldier Fly เนี่ย
ครับ
แล้วลองเอาไป ในอุตสาหกรรมปลาสวยงามเนี่ย เราจะก้าวกระโดดไปขั้นหนึ่ง เพราะอาหารปลาสวยงามนี่ราคาแพง
เออ
ถ้าสามารถใช้ตรงนี้มาทดแทนอาหารในการเลี้ยงปลาสวยงามได้เนี่ย ธุรกิจ ปลาสวยงามที่พูดถึงเรื่องอาหารปรับสีปรับอะไรพวกนี้
อืม
จะใช้ Black Soldier Fly เนี่ยเกิดธุรกิจใหม่ตัวนี้แล้วน่าจะ potential ในตลาดน่าจะสูงมาก
ครับ น่าสนใจนะฮะน่าสนใจ
นี่ก็เป็นเรื่องน่าสนใจเหมือนกัน
ครับเอาอย่างนี้
เป็นเรื่องวิจัยที่จะทำต่อ
ครับถ้าเกิดใครสนใจอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยคุณวิชามีคำแนะนำไหมครับ
คือตอนนี้สามารถจะประสานงานได้ทั้งที่สำนักงานกับสำนักงานเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ
ครับ
เดี๋ยวยังไง หลังไมค์เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้
ได้ฮะได้
ว่าจะได้ติดต่อสำนักงานไว้
ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือ เราจะขยัดกำจัดขยะ ที่ย่อยสลายได้เอามารีไซเคิลให้มันเกิดประโยชน์ได้อย่างจริงจังและนี้ก็จะเป็นรายได้สมมติว่ามีคนเลี้ยงเหมือนเขาเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ
อืม ฮะ
ถ้ามีคนเลี้ยงนะก็จะราคาใช้ได้อยู่ตอนนี้ขนาดไข่นะ
อืม
ไข่ของ Black Soldier Fly ผู้รวบรวมไข่ขายตอนนี้
เหรอฮะ
ราคาไข่โลละ10,000นะครับ
โอ้โห โลละหมื่นนะย้ำ
ราคาไข่ ราคาไข่เนี่ยเอาไข่ไปโรยไว้ในขยะเดี๋ยวมันโตเอง
สุดยอด ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย
ไม่ต้องมายุ่งมันเลย
ถึงเวลาปุ๊บเราก็พอมันกินจนอิ่มน้ำสำราญแล้วก็ไปให้เป็นอาหารปลาซะจบ
ใช่ใช่ครับเหมือนกับอีกอันนึงเหมือนกับอีกอันนึงที่สำนักงานเนี่ยเริ่มทำอันนี้ก็คือเราจะพบว่ามันมีอันนี้อาจจะเป็นเรื่องต่อเนื่องไปคุยกันคราวหน้าเนาะ
อันนี้ ครับ หาได้ฮะได้ฮะ
คือมันมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงหอยแครงในทะเลเขาจะเก็บรวบรวมลูกหอยแครงแถวสุราษฎร์ธานีที่มีการข่าวแย่งกันเก็บยิงกันอะไรกันอย่างเงี้ยทำร้ายเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้ก็เนื่องจากเขามาเก็บลูกหอยแครงในทะเลเพื่อไปเลี้ยง
ครับ ฮ่า ครับ
ตอนนี้เราก็มี
เอาอย่างนี้คุณวิชาญเดี๋ยวเวลามันหมดเอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าคุยกันเรื่องนี้นะฮะน่าสนใจน่าสนใจนะครับ
เริ่ม ได้ครับอันนี้ ติดแบ็ค
วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณวิชาญครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณวิชาญอิงศรีสว่างนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนนะครับเรื่องราวของแมลงโปรตีน
ได้ยินดีครับ
BSF นะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับซึ่งมีอยู่2ประเภทคือ4เดือนกับ11เดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับเงินฝาก4เดือนเนี่ยจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.53 ส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.82 คำถามคือว่าการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ คำตอบคือ 10,000 บาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ